โดยพิธีกรรมในช่วงเช้าเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งมีตัวแทนเจ้าภาพกล่าวคำถวายภัตตาหารคือ กัลยาณมิตรกานดาอาระบะ และกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ จากนั้นคณะสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถาและให้พร ส่วนคณะเจ้าภาพทุกท่านก็ได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลี โดยกัลยาณมิตรชฎารัตน์คาโต้เป็นผู้แทนจุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรกานดาอาระบะ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม ส่วนกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ จุดธูปหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งได้ร่วมใจกันนั่งสมาธิแผ่บุญกุศลให้ผู้วายชน ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีป หนึ่งร้อยแปด ดวง บูชาพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมารค่ะ